สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะมาทำต้มเล้งครับ นี่ครับผมกระดูกเล้งหมูครับ วัตถุดิบก็มีครับผมกระดูกเล้งครับผม นี่ครับใบมะกรูด หัวหอมกระเทียมตะไคร้ ข่า แล้วก็พริก พริกแดงจินดาครับ อันนี้มีต้นหอมผักชีครับผม มะนาว ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับผม วัตถุดิบเราก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันเด้อครับผม มาครับท่านผู้ชมครับผมมาต้มเล้งพร้อมปู่โรจน์ครับผมอันดับแรกก็ใส่ข่าเข้าไปครับเอาข่าใส่ไปเลยครับ น้ำกำลังจะเดือดแล้วครับผมตะไคร้ครับ ตะไคร้กระเทียม หัวหอมครับผมใส่เข้าไปเลยครับ ใบมะกรูดก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ตามด้วยกระดูกเล้งครับผมใส่เข้าไปเลยครับ เราจะต้มจนกว่า เนื้อจะเปื่อยนะครับจนกว่าหมูจะเปื่อยครับผม เอาซุกแบบดีๆเลยครับจะได้บ่เหนียวครับผม ต้องใช้เวลาน้อยหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเราปรุงเครื่องเข้าไปเลยครับผม ใส่เกลือเข้าไปครับหนึ่งช้อนครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ ครับใส่เข้าไปเลยครับ เพื่อความอร่อยความนัวของเฮาครับ ซีอิ๊วขาวครับผมพวกเราจะใส่เป็นซีอิ๊วซีอิ๊วขาวครับใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ เริ่มเดือดมันจะมีฟองนะครับเราก็ตักออกครับผมตักฟองออกครับ ค่อยๆช้อนฟองนะครับ นี่ครับผมเริ่มเดือดแล้วครับเอาฟองออกก่อนครับ น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม คือเอาแบบเอาเนื้อเนื้อเปื่อยยุ่ยเลยครับ ครับผมตอนนี้ต้ม เล้งของเขาก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมสามสิบนาทีแล้วครับนี่ครับผมสีสันครับผมเดือดปุ๊บบับปุ๊บบับเลยครับผม เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับ ครับตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วครับเดี๋ยวเอาพริกลงก่อนครับผม นะครับผม สุกเรียบร้อยครับผมปูโรจะใส่ใส่น้ำตาลตัดไปหน่อยหนึ่งครับ ครับประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็น เอ่อมะนาวครับผมใส่มะนาวลงไปครับ ปูโรจะใส่เข้าไปในหม้อเลยนะครับบ่ได้เอามาแยกผสมนะครับ นี่ครับใส่มะนาวเข้าไปเลยครับ เอาแบบออกเปรี้ยวๆครับรสจัดๆ ดูว่าไข่เยอะแล้วเอา พริกผงมาใส่ก็ได้เด้อครับใส่ได้ครับ ใส่มะนาวเข้าไปประมาณสี่ลูกครับ นี่ครับจะออกชุบเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง ตามด้วยต้นหอมผักชีครับใส่รวมเข้าไปเลยครับ โอเคแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ผมต้มแซ่บเล้งครับ อืมรสชาติจะออกเปรี้ยวน้ำครับผมเปรี้ยวเค็มหน่อยๆครับ แล้วก็เผ็ดนิดๆครับ หวานนิดนึงครับเพราะว่าปรุงรสตั้งน้ำตาลเข้าไปครับ โอ้เหมาะขนาดครับผม นี่ครับ กำลังร้อนๆเลยครับผม อืมเปื่อยยุ่ยครับ อืม สุดยอด รสชาติต่างๆก็ลองไปปรับปรุงกันเอาเองได้ครับเด้อชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่มะนาวเยอะๆนิดนึงหวานเยอะก็ใส่ครับผม ปรุงแต่งกัน แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับผมคลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ